เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่สำนักงานเทศบาลเมืองแม่เหียะนายกริณย์พล ชัยยาภิบูลนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะเป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองแม่เหียะร่วมกันเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายยงยุทธ คุณรารองนายกเทศมนตรีนายกล่าวรายงาน และมีบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองนำบุตรหลานมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากว่า สองพัน คนซึ่งการจัดงานเป็นไปด้วยความคึกคักสนุกสนานโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียะได้อ่านสารจากนายกรัฐมนตรี เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีเป้าหมายเพื่อให้สังคมได้ตระหนักในความสำคัญของเด็ก และเยาวชนของชาติ โดยนายกรัฐมนตรีได้ให้คำขวัญวันเด็กแห่งชาติไว้ว่าทุกโอกาสคืออาการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเองสำหรับการจัดงานการฉลองวันเด็กแห่งชาติของประเทศเมืองแม่เหียะปีนี้จัดขึ้นเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้รู้ถึงความสำคัญของตนเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบมีระเบียบวินัยที่มีต่อตนเองและสังคม เพื่อให้เด็ก และเยาวชนได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมต่างๆและได้แสดงออกทางความรู้ความสามารถ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในกิจกรรมที่เข้าร่วมซึ่งในปีนี้ได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายในการมีส่วนร่วมในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบของรางวัลมากมายโดยเฉพาะรถจักรยานที่มอบให้กว่า สามสิบ คันในบรรยากาศที่คึกคักจากผู้เข้าร่วมงานกว่า สองพัน คน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน